สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เขาเป็นตำรวจแน่หรอครับ หนุ่ม กรรชัยอึ้งแรง ถามแทนคนไทยทั้งประเทศ หลัง10ตำรวจตรีทำผิด 7 ข้อหา จากกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนัก เมื่อตำรวจยศ10ตำรวจตรีขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งชนหมอกระต่าย หรือแพทย์หญิงวราลักษณ์ แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยา ที่กำลังเดินทางข้ามถนน บาดเจ็บสาหัส ก่อนที่แพทย์หญิงวรารักษ์จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะข้ามทางม้าลาย ต่อมาทราบว่านายตำรวจหนุ่มที่คาดว่าเป็นผู้ขี่บิ๊กไบค์จนเกิดเหตุสลดคือ10ตำรวจตรีนรวิทย์ตำแหน่งผบ.หมู่กองร้อยที่2กองกำกับการอารักขา1ซึ่งทางพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการ เป็นผู้บังคับบัญชาของ10ตำรวจตรีนรวิทย์ยอมรับว่าคนที่ขี่บิ๊กไบค์คันที่เกิดเหตุเป็นตำรวจอยู่ในสังกัดกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนจริง ล่าสุดรายการโหนกระแสทางช่อง 3 ดำเนินรายการโดยหนุ่ม กรรชัย ได้เชิญผู้เห็นเหตุการณ์ตลอดจนพันตำรวจเอกสุกิจ อรุณฤกษ์ถวิลรองผบ.จราจร และนายแพทย์ธนพงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน มูลนิธิ นโยบายถนนปลอดภัยมาร่วมพูดคุยถึงกรณีที่เกิดขึ้น ช่วงหนึ่งของรายการหนุ่ม กรรชัยได้กางข้อกฎหมายที่10ตำรวจตรีทำผิดทั้งหมด 7 ข้อหา หลังขี่บิ๊กไบค์ชนหมอหญิงที่กำลังข้ามทางม้าลาย จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตประกอบไปด้วย ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขับไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย ไม่หยุดรถให้ทางคนข้ามทางม้าลาย เอารถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทาง นำรถที่ไม่มีส่วนควบไม่ครบ ไม่มีกระจกมาใช้ในทาง นำรถไม่เสียภาษีมาใช้ในทาง นำรถที่ไม่มีพรบมาใช้ในทาง งานนี้หนุ่ม กรรชัยพิธีกรรายการถึงกับเอ่ยถามกับพันตำรวจเอกสุกิจ รองผู้บังคับการตำรวจจราจรที่เป็นแขกรับเชิญว่า ขอโทษนะครับท่านรอง นี่ผิดกฎหมายถึง 7 ข้อหา เขาเป็นตำรวจแน่ๆหรอครับ ซึ่งท่านรองตอบว่าก็เป็นแน่ๆล่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ